อีกหนึ่งเรื่องราวสุดช็อกเมื่ออีซอนคยุนนักแสดงดังเจ้าของรางวัลออสการ์จากหนัง Parasite ถูกพบเสียชีวิตในรถค่ะ กลายเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเกาหลีส่งท้ายปี 2566 หลังสื่อเกาหลีใต้ได้รายงานข่าวด่วนว่านักแสดงดังอีซอนคยุนถูกพบเสียชีวิตในรถใกล้สวนสาธารณะเขตจองโนกรุงโซลเกาหลีใต้ ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีผลงานให้เห็นกันอย่างมากมาย โดยก่อนที่จะเจอกับมรสุมนั้นอีซอนคยุนก็ถูกสอบเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะโดยร่างของอีซอนคยุนนั้นถูกพบหลังจากที่ภรรยาได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่อีซอนคยุนได้ออกจากบ้านไปในตอนเช้า ก่อนที่เธอจะไปพบกับจดหมายลาตาย ซึ่งเบื้องต้นยังไม่มีการยืนยันว่านักแสดงดังเสียชีวิตจากเหตุใด แต่ก็มีการสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอีซอนคยุนนั้นเป็นคนเลือกที่จะจบชีวิตของตัวเอง ทั้งนี้สำหรับอีซอนคยุนค่ะเป็นนักแสดงเกาหลีอายุ 48 ปี โด่งดังจากซีรีส์เรื่อง White Tower ตามมาด้วยซีรีส์ยอดนิยมอย่าง Coffee Prince โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ยังเคยฝากผลงานระดับรางวัลมาแล้วอย่างซีรีส์ My Mister ในบทพักดองฮุนค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ เขายังรับบทปาร์คดงอิกในภาพยนตร์ดังอย่างเรื่องชนชั้นปรสิตหรือ Parasite ภาพยนตร์สัญชาติเกาหลีใต้เรื่องแรกที่ชนะในเวทีออสการ์และเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศเรื่องแรกที่ชนะรางวัลใหญ่สุดอย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในเวทีนี้อีกด้วยค่ะ โดยผลงานการแสดงของอีซอนคยุนเป็นที่ยอมรับจากทั้งผู้ชมและนักวิจารณ์ เขาได้แสดงบทบาทที่หลากหลาย ทั้งบทตลก บทดราม่า และบทแอคชั่น เขาสามารถเข้าถึงบทบาทได้อย่างลึกซึ้ง และสามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างสมจริง ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ทว่าชีวิตที่กำลังเดินทางเข้าสู่จุดสูงสุดในอาชีพก็ต้องมาพังทลายลง หลังจากเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าอีซอนคยุนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และกำลังอยู่ในระหว่างการถูกสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งในช่วงนั้นต้นสังกัดของอีซอนคยุนก็ได้ออกแถลงการแสดงความขอโทษ และแสดงความกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังกล่าวว่านักแสดงอีซอนคยุนยังถูกแบล็กเมล์และถูกข่มขู่จากบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างต่อเนื่อง โดยในตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่รัฐบาลเกาหลีใต้กำลังกวาดล้างการใช้ยาเสพติดในประเทศครั้งใหญ่ ซึ่งในเกาหลีใต้มีกฎหมายยาเสพติดที่เข้มงวด โดยอาชญากรรมที่มียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องมีโทษจำคุกอย่างน้อย 6 เดือน หากกระทำผิดซ้ำหรือเป็นผู้ค้ายาจะมีโทษจำคุกถึง 14 ปี ทว่าระหว่างที่กระบวนการยังคงดำเนินต่อไปและเฟ้นหาความจริงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์นั้น ผ่านไปเกือบ 3 เดือนกลับมีข่าวเศร้าของอีซอนคยุนขึ้นมาก่อน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ยืนยันแล้วว่านักแสดงดังได้ถูกพบเสียชีวิตในรถส่วนตัวณสวนสาธารณะดังกล่าวนั่นเองค่ะ การเสียชีวิตของนักแสดงรายนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่เขาถูกตำรวจสอบปากคำนานกว่า 19 ชั่วโมง เกี่ยวกับข้อหาว่ามีการใช้ยา โดยในระหว่างการให้ปากคำเขาได้ร้องขอให้มีการใช้เครื่องจับเท็จทั้งกับตัวเขาและผู้จัดการพนักงานบาร์ซึ่งกล่าวหาเขาและจีดราก้อนนักร้องดังอีกรายหนึ่งที่ถูกกล่าวหาด้วยเช่นกัน โดยทนายความของอีซอนคยุนระบุว่าการถูกเรียกสอบปากคำดังกล่าวถือเป็นภาระที่ยากลำบากและหนักหนาสาหัสมากสำหรับเขา ทางนี้อีซอนคยุนเนี่ยถือเป็นนักแสดงมากความสามารถและเป็นที่รักของแฟนๆ ทำให้ข่าวการจากไปของเขาเนี่ยกลายเป็นข่าวเศร้าสำหรับวงการบันเทิงเกาหลีใต้และของแฟนๆทั่วโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ